ครับลงแล้วพี่น้องของเสียนุ่มลงเราเวลา
ใช่กัน วันนี้คนเยอะมากนะครับสำหรับที่วัดนะครับ ขอบคุณสุดหล่อด้วยนะครับมาแบกบ้างให้นะครับ อ๋อไปไหนบัดนี้ ไม่มีที่เดินเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านขวามือจะเป็นเวทีหมอลำนะครับ
255ราคาของรหัสดาว ไปดีๆยึกยึกยักยักพี่น้อง สู่ต่อ รหัสดาว มาบังต่อไปมา กับบังต่อไป ร่อนก็ร่อนมีความเบาอยู่ในพี่น้องของรหัสดาวนะ ครับถึงว่าสิร่อนก็ร่อนมีความเบาคือกัน เบิ่งไปสักก่อนพี่น้องมันเสียมาโดน กับของรหัสดาวนี่เบิ่งไปสักก่อนเลยมาบังต่อไปมาพยินหวดมา
ลาวอินเตอร์ครับราคา40แผลเดียว
ขอทางด้วยพี่น้องลาวอินเตอร์240ราคา อย่าบอกผู้อยู่ใกล้1 2 3ปล่อยครับลาวอินเตอร์
ตามกันบังไฟ
ปล่อยครับ ปล่อยครับ
ไปทั้งหมดทั้งหมดเนี่ย
ครับควันที่ไหลไปเลยพี่น้องคือของ ครับรหัสดาว ลาวอินเตอร์พี่น้อง ลำโตมายึกมายักไป แต่ก็รอดได้พี่น้องของลาวอินเตอร์ ช่วงนี้เริ่มสิมาเร็วอีกแล้วพี่น้องของ ครับรหัสดาวพี่น้องเริ่มสิมาเสียบเร็วอีกแล้ว ครับของรหัสดาว นั่นแหละเขามาหาก้อนขาวพี่น้อง โคกโตลากคนมาพี่น้องของลาวอินเตอร์
เออ
กับโคกโตลากวน นั่นแหละดักคุยขาวแจ้งไว้พี่น้องที่มันขวางนะพี่น้องของกับรหัสดาว ธรรมธานีที่พ่อไหวพี่น้องของรหัสดาวครับหนักเลย กับของรหัสดาวมาบ้างต่อไปพญานวดมา ครับบ้างต่อไป
แต่งตัวมาท่านแล้วครับรอบแป๊บเดียว กับประกาศไปแล้วก็เห็นมุมๆอยู่นะ
ลาวอินเตอร์พี่น้องครับเบิ่งไปแล้วเบาได้เพื่อนแล้วพี่น้องลาวอินเตอร์ ครับลงเลยพี่น้องของ ครับรหัสดาวลงเราเวลา193 วินาทีของรหัสดาว
122 122ถือว่าผ่านอยู่
โจเจริญมาไว้พี่น้องโจเจริญครับหนักเลย ครับโจเจริญนี่บ่ไหวแล้วพี่น้อง ครับเสียแขนน้ำดำที่นี่พี่น้องคือของโจเจริญ ครับเสียแดงพี่น้องใส่หมวกแก๊ปนี่พี่น้องคือของ เมืองมหาพี่น้องผู้น้อยๆนี่ ครับเศร้าหาพี่น้องดีอยู่ไว้อยู่ของเมืองมหาดีอยู่ไว้อยู่ ครับซูเปอร์น้องบีมนี่พลาดอะไรพี่น้องฮอดพ่อได้ฟัน ครับลงเลยพี่น้องของ ครับโจเจริญลงเราเวลา
เอาหมุนได้ก็ได้เวลา
93 วินาทีโจเจริญ ครับซูเปอร์น้องบีมนั่นพลาดอะไรฮอดพ่อได้ฟัน
เอา ยังไม่หมุนนะครับยังไม่หมุนยังไม่หมุน
มาบ้างต่อไปมา
พอน้องเค้กราคา5358
53 58ของพ่อน้องเค้กขอทาง
ไม่หมุนเลย
ผู้อยู่ใกล้ขยับออก ของพ่อน้องเค้กพอหนึ่งสองสามปล่อยครับพ่อน้องเค้กปล่อยปล่อยครับ ปล่อยครับ
ห้าคนอยู่
ก็หมุนเลย
ห่านมันหน่อยแล้วพี่น้อง ขัดบางหนึ่งพร้อมบางหนึ่งกดท่าอยู่หัน เอาพร้อมไว้จับไปไอ้
หนึ่งสองสามปล่อยครับพ่อน้องเค้กปล่อย พ่อน้องเค้ก ไปดิ้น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 ยืดต่อ
80 วิ
กับของพ่อน้องเค้กพี่น้อง พี่น้องจะไปเที่ยวเพิ่นเด้อ เที่ยวของผู้เจ้าอยู่นะบอกเอง เนี่ย อันนั้น300พี่น้องดีอยู่ไว้อยู่คือของ เสียนุ่มพี่น้องของไฟใหญ่ มาบ้างต่อไปมานี่พี่น้องกับสาเกตทองนี่อยู่กับผู้นี้พี่น้องนี่เสียแขนดำๆนี่
โอ้ยกำลังไปสวยๆ นะครับขึ้นไป30 วิแล้วอ่ะ
โตเงี้ยๆใกล้ๆนี่คือของเสียนุ่มนี่พี่น้องเสียแดงนี่ กับบังสองเคิง
บังต่อไป
มาบ้างต่อไปมา
นครขอนแก่นราคา40แผ่นเดียว
นครขอนแก่นพี่น้องราคา240พร้อมแล้ว1 2 3ปล่อยครับ
เอาไปกัน
ครับลงเราพี่น้องของเสียนุ่มลงเราเวลา325 วินาที ของเสียหนุ่ม
นี่ล่ะ
คุยขาวตั้งในพี่น้องคือของ สาเกตทอง200ผ่าน หันมาเบิ่งเด้อ
หมุน ไปทางไหนเราไปเนี่ย ใช่ครับ
นอนได้แล้ว
ลุงไม่ได้บอกว่า
ครับก็ยังมาอยู่พี่น้องของ
ค่ะ
กับนครขอนแก่นอยู่กับในหัวพี่น้องนครขอนแก่น ครับเบิ่งให้มันถือบังเด้อพี่น้อง ครับบังลงหันเป็นของบังใหญ่เด้อพี่น้อง
เอาลงไปที่
<laughs> อยู่กับในเรียนนี่พี่น้องคือของ อาสาเกียรติทองก็ยังมาอยู่เดี๋ยวสิภาคสิบรรยายฟังดอก ไฟดินขวางได้เห็นชัดพี่น้องคือของ ลูกรักบวกน้องอันดา200ผ่านไปพี่น้องคือของ
ไปดีไปดีไปอีกไปอีก
นครขอนแก่นพี่น้อง ก็ยังมาอยู่พี่น้องของนครขอนแก่น
แบบนี้ได้กับหมุนครับถ้าลงมาสไตล์
ครับก็ยังเบามา ครับลูกรักนี่บ่ไหวพี่น้องลูกรักทำหนักเลยครับบ่ไหว
หมุนแม่หมุนแม่
มาบังต่อไปมา
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดบวกคุณนายชิคาโกราคา 75 80พร้อม
โอ้มาพร้อมกันเลย บั้งไฟกับตะไลลงมาพร้อมกัน
ครับ 75 80อยู่ในสายใครเป็นบ่พญาหนวด
ครับ
เอา
ครับแม่
กับผู้ใหญ่สายจวด
ครับ
พร้อมแล้ว
1 2 3ปล่อยครับ ปล่อยครับ กับผู้ใหญ่สายจวดบอกคุณนายชิคาโก้พี่น้อง
เขาจะในบ้านแล้วไป
ในสายใคร
เอา
เปเลยพี่น้องของกับลูกรักบวกน้องอันดาต้องรอเวลา106 วินาที เดี๋ยวจะเฝ้า เมืองตะไล
ไปอีกแล้วในหมู่บ้านอีกแล้ว
ขาวบางๆล่องพื้นมาพี่น้องของ สีชัยฟาร์ม มาครับพ่อลุงของเพชรอาคมพี่น้องเพชรอาคมราคา
60แพ้เดียว
1 2 3ปล่อยครับเพชรอาคมปล่อย ครับของเพชรอาคม ขาวบางๆล่องพื้นมาเลยพี่น้อง
เป็นบรรยากาศนะครับใน
สีชัยฟาร์ม
เฮ้ยหมุนนะนี่หมุนนะนี่
เพชรอาคมไปดินเบียดแกของพี่น้องเพชรอาคม
หมุนไหมหมุนไหม
มาลุ้นหาอีกร้อยพี่น้องของ
โอ้ไม่หมุนเลย
กับสีชัยฟาร์มขาวเป็นขีดบางๆเลยพี่น้องนั่นแหละเขาว่า ของสีชัยฟาร์ม
ลงเร็วใส่อีพอกู
ครับไปเก่งครับรอบตัวไว้
พ่อไปใส่
กับสีชัยฟาร์ม
พ่อไปใส่อีพอ
ออกจากขาบางๆก็สิเป็นขาออกแก้งๆพี่น้องกับพื้นใหญ่ กำลังที่เขามาหาแล้วพี่น้องเขามาแล้ว
หนึ่งสองสาม
ของสีชัยฟาร์ม
80 วิ 17 วิ
200 เท เทแล้วพี่น้องของ ครับ บักแคมลงแล้วพี่น้อง บักแคม เดี๋ยวเสียงตะไลคราวเดียว จะบอกเวลา ครับ บักแคมเวลา 297 วินาทีของบักแคม 297 ได้พี่น้อง หางออกโค้งๆ พี่น้องของทรัพย์สมบูรณ์บวกน้องปลายฟ้า ปลายแก๊กกับรอบตัวเบาได้คือกัน หางโค้งของไฟโตนพี่น้อง หางกับโค้งหลายอยู่เด้พี่น้อง หางโค้งหลายอยู่เด้อ ครับ แต่กับว่าท่านดอนหูจักว่ามันโค้งอยู่
เหมือนจะไม่สูงนะครับ แต่ว่า
ทรัพย์สมบูรณ์
ใช้เวลาเดินทางไปแต่นาทีหนึ่งแล้วนะครับนี่
ครับ โอกาสขาดก็มีคือกันนะพี่น้อง ครับ ประคองได้มีความเบาของน้องปลายฟ้า มาบั้งต่อไปมา
บั้งใหญ่ขยับเร็ว เร็วมา มา
ขอทางเด้อ ให้บั้งใหญ่พี่น้องขอทาง
ครับ เกินราคา 60
หมุนไหม หมุนไหมนะครับ
70
มาดีด้วยนะครับบั้งนี้
ครับ ตัวนี้ออนไลน์เด้อพี่น้องของน้องปลายฟ้านี่ ครับ ตัวนี้ออนไลน์เด้อ เสี่ยงอยู่หางเลยนะพี่น้อง ครับ ของน้องปลายฟ้านี่ ครับ เสี่ยงอยู่หางเลย
บั้งใหญ่คอนเกิงราคา 2 60 70
ครับ มาดูของนครเกิงพี่น้องราคา 60 70 ของนครเกิงพร้อมไป
พร้อมแล้ว
ขอทางเลยนครเกิง หนึ่ง สอง สาม ปล่อยครับนครเกิงปล่อย นครเกิง ก็ยังประคองมาอยู่พี่น้องของน้องปลายฟ้ายังประคองมา ปลายเขียวหรือว่าขาบางๆ ของน้องปลายฟ้า